สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง อ้ายเก่งขับเวฟนะวันนี้นะครับผมจะมาสอนการ ใส่ลูกสูบ ไม่เอาเป็นการ เชี่ย เป็นการเรียงแหวน แหวนนะครับแหวนเรียงแหวนตอน ประกอบเข้ากับเสื้อนะครับผม นี่นะครับผม ผมมาจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะครับการ ดูนะครับ มันจะมีจุดนะครับผม ลูกสูบแต่ลูกสูบมันจะมี mark ของมันนะครับ นี่นะครับไม่เป็นจุดนะครับคือหันไปหน้าเครื่องนะครับผมหันไปหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องนะครับหน้าเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นจุดนะครับอันนี้คือฝั่งหน้าเครื่องเนาะ นี่นะครับเป็นฝั่งหน้าเครื่องนะครับฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับฝั่งหน้าเครื่องหมายถึงว่าทางที่มีใบพัดนะครับนั่นนะครับคือหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็หันอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับผมการใส่นะครับผม คือต้องจุด ต้องจุดคือ หน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องนะครับวิธีการใส่นะครับผมต่อไปการเรียงแหวนนะครับมันจะเป็น ตัวเบนซ์นะครับผม คือในนี้ตัวเบนซ์คือหมายถึงว่าอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่าตัวเบนซ์นะครับผม เดี๋ยวผมแป๊บนึงหากระดาษเขียนให้ดูกันนะครับผม ตัวเบนซ์นะครับผม นี่สมมตินะครับผมตัวนี้คือ ผมจะฟาดให้ดูนะครับ นี่คือหมายถึงว่าสลักก้านสูบเนาะสลักก้านสูบ นี่คือสลักก้านสูบนะครับผมคือหมายถึงว่าตัวเบนซ์จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะครับคือ นี่ครับเบนซ์นะครับ เห็นไหมเป็นตาเบนซ์อะสามเหลี่ยมอะ นี่นะครับผม นี่นะครับนี่คือ mark นะครับ mark ครับคือนี่หน้าเครื่องนะครับหน้าเครื่องนะครับผมฝั่งนี้นะครับ หน้าเครื่องนะครับ นะครับผมหน้าเครื่องนะครับ นี่ครับ ตัวข้างบนตัวนี้นะครับมันต้องเป็น แหวนร่องที่สองครับ ร่องที่สองนะครับฝั่งนี้นะครับ ซ้ายขวาตัวนี้ตัวล่างนะครับซ้ายขวาตัวล่างนะครับ เป็นแหวนที่หนึ่งหรือที่สามก็ได้นะครับผมแหวนที่หนึ่งหรือที่สามก็ได้นะครับตรงข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกันนะครับผม ตรงข้ามกันนะครับผม นี่นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ นี่คือจุดนี่ลูกสูบนะลูกสูบเป็นประมาณนี้ ลูกสูบนี่คือแหวน นี่คือ นี่แหวนตัวที่สองร่องที่สองนะครับ ขึ้นบนนะครับ อยู่ที่บนนะครับ นี่ร่อง อันนี้ที่หนึ่งนะครับข้างล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ที่สามนะครับ เราสลับกันก็ได้ หรือจะเอาร่องที่สามไว้ฝั่งนี้ ที่หนึ่งไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อย่าให้ แต่อย่าให้แหวนลูกสูบนะครับ ที่มันเป็นร่อง อย่าให้มันตรงกับสลักลูกสูบนะ ให้มันเยื้องเยื้องมาข้างๆนะครับสองข้างนะครับ หรือว่าอย่าเอาขึ้นบนนะครับ ต้องลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าสูบสองเราอยู่ข้างบน เราต้องเอาลงมาข้างล่างนะครับ ผม ลงมาข้างล่างนะครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจไหมเอ่ย หรือว่าไม่เข้าใจ นี่ครับ ถือว่านี่นะครับ นี่เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนร่องที่สองนะครับ นี่นะครับ แหวนร่องที่สองเห็นไหมนี่ นี่คือแหวนร่องที่สองประมาณนี้นะครับ นี่คือร่องที่สองครับ ถึงวันนี้ อันนี้คืออันที่สามนะครับ เห็นไหมเห็นร่องไหมนี่เราจะหมุน เราจะหมุนมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับร่องที่สามมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ผม เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่นะครับ อันที่หนึ่งเราก็ตรงข้ามกันกับที่สามนี่ร่องมันเห็นไหมเราก็มาหมุนไว้ตรงนี้แล้วมันตรงข้ามกันเนาะนี่ตรงข้ามประมาณนี้ นี่เลย นี่นะครับ ตรงข้ามประมาณนี้นะครับ ผม อันนี้ที่สองอันที่สองร่องที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมเบนซ์อะเห็นไหมนี่เขียนเลยลูกสูบนี่เลยนะครับ ผม นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ผม อย่าลืมนะครับ ลูกสูบแต่ลูกสูบจะมี mark ของมันว่าไปข้างหน้านะครับ ผม นี่คือจุดของมันนะครับ ของตัวนี้เป็นของ ดีแม็ก นะครับ ลูกสูบ ดีแม็ก ครับ ไปข้างหน้านะครับ ผม ไปข้างหน้านะครับ หน้าเครื่องนะครับ ผม ถ้าใส่หลังเครื่องมันจะไม่ได้นะ ห้องหัวเผากับหัวฉีดมันจะไม่ตรงกันนะครับ ผม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมนี่คือการเรียงแหวนนะครับ การเรียงแหวนลูกสูบนะครับ ผม ไม่ใช่จะใส่ยังไงก็ได้นะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันต้องมีการเรียงนะครับ ถ้าใส่ตรงกันน้ำมันก็จะรอดได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
รีบครับสิบเอ็ดโมงโคตรเร็วเลยว่ะ
อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ
สิบเอ็ดโมงเร็ว